สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เราจะมาดูรีวิวค่ะ เป็นแฟชั่นรวมผู้หญิงนะคะ เป็นงาน Japan Lot EC ค่ะ น้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลค่ะ ราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะจำนวนตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ ยี่สิบแปด บาทค่ะ ตัวนี้นะคะคิดราคาต่อกิโลนะคะ กิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันช่วงบ่ายบ่ายบ่ายแก่ๆ
อ่าใบแก่
บ่ายแก่ๆของวันนี้นะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นแฟชั่นรวมผู้หญิงนะคะ ลูกค้าค่ะเอ่อแบบว่าต้นทุนสุดคุ้มมากยี่สิบแปด
อ่ะ
บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแฟชั่นรวมในที่นี้ของเราก็คือ
ค่ะ
รวมทุกอย่างค่ะลูกค้าจ๋ารวมทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
เป็นเสื้อเป็นกางเกง เป็นกระโปรงเป็นแสกเป็นเดรสค่ะลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะอะ
ใช่ค่ะ
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วนะคะ
ใกล้หมดแล้ว
ลูกค้าค่ะเหมาะมากเลยนะคะ เหมาะกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ขายแบบว่าแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วเนาะแนะนำเลยนะคะ หมวดนี้นะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าใหม่เนาะที่แบบว่ากำลังหารายได้เสริมเนาะไม่รู้จะจะขายอะไรนะคะ แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าคะแนะนำเป็นหมวดนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเหมาะกับการเปิดตลาดมากอะ
สวย สวยมาก
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขามีแทบจะทุกอย่างของผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าอ่าสมมุติว่าลูกค้าเอาไปรอบนี้เสื้อขายดีรอบหน้าลูกค้ามาแต่เสื้อเดรสขายดีรอบหน้าลูกค้ามาแต่เดรสค่ะกางเกงขายดีรอบหน้าลูกค้ามาแต่กางเกงค่ะลูกค้าจ๋าเรียกว่าเปิดตลาดได้อย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะสามารถแยกประเภทสินค้าได้เลยนะคะอู้ส
อันนี้ เฮ้ยพี่มิ้น สว
วย
ย ลุคแบบคุณหนูอ่ะ
นะคะ อุ้ยของพี่ก็มีเหมือนกันของพี่ก็เป็นเดทนะคะเดทเดทแบบว่าเดทสั้นนะคะ
สวย
ลูกค้าคะคือแบบว่าเหมาะมากพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าไม่รู้จะขายอะไร
ใช่ค่ะ
เอาหมวดนี้ไปแยกขาย
ใช่ค่ะ
แยกขายได้เลยนะคะ หมวดไหนขายดีก็กลับมาเอาหมวดนั้นล้วนได้เลยนะคะ เพราะของเรานะคะมีแบบว่าแยกเป็นประเภทหมวดอื่นๆให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะเรื่องสีสันมีคะค่ะเรื่องทรงเรื่องไซส์นะคะ
สวย
เอส เอ็ม นะคะลูกค้าจ๋าคะคะมาเลยในนี้นะคะลูกค้าจ๋าเนื้อผงเนื้อผ้ามีคะมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเชิ้ตคอตตอนแบบนี้ก็มีมาคะคะมาเลยในถุงแต่แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งคือความใหม่สะอาดลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ แต่ยังไงคะ ใช่ ค่ะ
ใหม่สะอาดจริงๆค่ะตัวนี้แทบไม่ต้องซักเลยค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปรีดขายได้รู้ตัวนี้เป็นจำ
อุ้ย แต่ แต่แต่ต้องขอคนสูงร้อยแปดสิบนะคะ
สวย สวยเด้ อ
อ่ะสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นจ้ำแบบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะต้นทุนเพียงแค่ยี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะคะ ในกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะสุดคุ้มค่ะเป็นเสื้อยืดมีมาเสื้อคอตตอนมีมา
มีค่ะ
เสื้อซิลเสื้อชีฟองนะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าเดรสเซ็กซี่หรือว่าจะเป็นเดรสทำงานแบบนี้ก็มีมาค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะ
มีมาหมดเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือเป็นแบบว่าเสื้อคลุมแบบว่าลายวินทงวินเทจแบบนี้ก็มีมาสีสวยเลยนะคะ
อ่า มีมา
ลูกค้าค่ะ คือ ยี่สิบแปด บาทลูกค้า ลูกค้าค่ะคำนวณง่ายๆนะถุงนี้ส มพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ใช่ค่ะ
ต้นทุน ยี่สิบแปด บาทเท่านั้นลูกค้าสามารถแบบไปคัดแยกทำราคาได้ เดทราคาหนึ่งเสื้อราคาหนึ่งนะคะ กางเกงกระโปรงราคาหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
อุ้ยสวย
กางเกงลูกค้าจ๋าเป็นจัม
อุ้ยเป็นเป็นจำ
เป็นจัมลูกค้าจ๋าแต่เป็นกางเกงข้างล่างนะคะลูกค้าจ๋าสวยเนาะสวยเลยลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำค่ะผ้าแบบว่าใหม่สะอาดเลยลูกค้าจ๋าแทบไม่ต้องซักเลยนะคะหมวดนี้นะคะผ้าไม่มีกลิ่นนะคะลูกค้าจ๋าผ้าไม่มีกลิ่นนะคะ
สวยเลย สวยค่ะ เป็นป้ายห้อยแบบนี้ก็มีนะคะ ใช่ค่ะสวยๆยั่วๆแบบนี้ก็มีมานะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นจำป้ายห้อยแบบนี้ก็มีมานะคะจำนี่คือแบบว่าต้นทุน ยี่สิบแปด บาทเนาะ สามารถเอาไปขายตัวแบบว่าร้อยได้
ได้
ร้อยห้าสิบได้ ร้อยเก้าเก้าได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะวินทงวินเทจมีคะนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้น่าจะเป็นกระโปรงอุ้ยนี่เป็นเดรส
น้ำน้ำค่ะพี่ได้เสื้อแล้วค่ะน้ำอุ้ยสวย
เอาสวย
พี่จะใส่ไปแบบไปเที่ยวนะคะ ในวันหยุดที่จะถึงนี้นะคะ
อ่ะได้ อ่ะสวยอันนี้หนูใส่ทำงานก็ได้นะนี่
อุ้ยสวย
สีดำนะคะลูกค้าจ๋าสวยเลย
ใช่ค่ะหรือว่าแบบว่ากลุ่มข้าราชการเนาะ ใส่ชุดแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่เสื้อแบบว่า เออเป็นแจ็คเก็ตสูทเนาะ
ใช่ค่ะ
ใส่คลุมไปทำงานก็ได้นะคะสาวออฟฟงออฟฟิศ
หนูจะไปทะเลอีกแล้วค่ะ
โอ้ทะเลอีกแล้วบอก
หนูจะไปทะเลอีกแล้ว
เบิร์ดเบิร์ดปีกับทะเลนี่แหละ
ลูกค้าจ๋าไปทะเล ไปแต่ทะเลลูกค้าจ๋าตัวแหล่มาแล้วนะคะไปแต่ทะเลนะอ่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มใครที่สนใจสามารถ เอฟ ได้เลย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะขออนุญาตเทนะคะมีไม่เยอะนะใกล้หมดแล้วนะคะลูกค้าจ๋าใกล้หมด้แล้วนะคะอุ้ยป้ายหนูเห็นละหนูเห็นละ
ได ค่ะ
เห็นป้ายละ
อ่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ หลากหลายช่องทางในการติดต่อนะคะ ไม่ว่าจะ ไลน์ Facebook หรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจตอนนี้เนาะ ห้าหกเบอร์ สามารถโทรได้ทุกเบอร์นะจ๊ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโทรได้ทุกเบอร์เลยนะคะสนใจสามารถโทรได้เลยวิเดส
น้ำ น้ำสวย
วิสวยอ่ะ
อุ้ยสวย ยี่สิบแปดบาทได้แบบว่าแนวออกผ้าซิลผ้าชิฟองเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนั้นสวยจังเลย ใช่ค่ะ
เป็นแบบว่าผ้าแบบว่าใส่สบายมาก เหมาะกับอากาศช่วงนี้เลยจะร้อนๆหนาวๆเย็นๆนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่รู้จะร้อนหรือจะหนาวจะเย็นนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะใส่ได้ทุกวันนะคะ ลูกค้าคะแบบว่าหมวดนี้สุดคุ้มมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยเป็นยีนเดนิมก็มาเป็นยีนเดนิมค่ะลูกค้าจ๋ายีนบาร์ของเรา
ของพี่ก็เป็นแบบว่าเสื้อคลุมก็มีมานะคะ
อันนี้คืออะไรเอ่ยอุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
ใส่ไปปาร์ตี้เดย์
อุ๊ยลูกค้าจ๋า
อุ้ยอุ้ยเหมาะกับน้องน้ำมากเลย
สวย ได้
พอดีเป๊ะเลย
ได้ปะพอดีเป๊ะนะคะจ๋าพอดีปั๊วเลยนะคะลูกค้าจ๋าพอดีเลยนะคะอุ้ยสวยเด้อลูกค้าจ๋าเป็นแบบของคอนะคะตัวนี้นะคะ
โอ้ยสวยมาก
ต้นทุนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาทลูกค้าจ๋าได้สวยๆเลิศๆแบบนี้อุ้ยดูสิลูกค้าจ๋าข้างหลังเขาเป็นผูกแบบนี้นะ
สวยเลย เหมาะเหมาะค่ะ
สวยเลยกระโปรงเขาเป็นชั้นๆนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยเด้อตัวนี้
สวยสวยเลย
เลิศอะเลิศเลยลูกค้าจ๋าใครว่าไปซื้อชุดใส่งานต้องซื้อแพงลูกค้าจ๋าตัวนี้ต้นทุนยี่สิบแปดบาท
ใช่ค่ะชุดออกงานค่ะไม่ใช่ชุดใส่งาน
ชุดใส่งาน
ชุดออกงาน
ชุดออกงาน
จ้ะ
อ่ะสวยๆลูกค้าจะอุ้ยหรือจะเป็นแบบนี้วัยรุ่นชอบใส่เสื้อครอป
อุ้ย นะ พี่พี่จะใส่แบบนี้ค่ะ
อุ้ยสวยเป็นจัมป้าหรือเป็นเดรส
พี่จะ เป็นเดรสค่ะ
เป็นเดรสสวย
ตัวนี้เป็นเดรสนะคะ ลูกค้าค่ะต้นทุน ยี่สิบแปด บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะคะ ลูกค้าค่ะเดรสแบบนี้ ยี่สิบแปด บาทเท่านั้นในสำหรับในกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้นทุนนี้เราคำนวณให้คร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปนับชัวร์ๆอีกทีหนึ่งนะอันนี้คำนวณให้คร่าวๆแต่ว่าเน้นที่น้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋ายี่สิบห้ากิโลนะคะ
นี่นะเมื่อกี้น้ำใส่ได้เสื้อใส่ไปทะเลพี่ก็ได้เสื้อไปทะเลแล้วค่ะน้ำค่ะสวย
อ่ะ เอาสวยหนูกลับจากทะเลแล้วพี่มินค่ะหนูจะทำงานแล้วหนูไปทำงานแล้ว
อ๋อ อ๋อจะทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ต้องใส่แบบนี้นะคะสวยอ่ะสวย
โอ้โหสวยค่ะอุ้ยไม่ว่าแบบไหนนะคะ เป็นตัวไหนเราหยิบมานะคะ ลูกค้าค่ะคือสวยมากใหม่สะอาดมากนะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ยดู อุ้ยอันนี้คล้ายๆกันเลยพี่มิน
อุ้ยสวย
สวยคล้ายๆกันเลย
อุ้ยใส่ทำงานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะได้เลยอุ้ย
เป็นเดรสแบบนี้ก็สวยนะคะ
ดอกๆแบบนี้
ลูกค้าค่ะอุ้ยสวย
สวยเลยนี่ลูกค้าจ๋า
พูดไม่พูดคำอื่นเลยโอ้สวยโอ้สวยอยู่นี่นะคะ
เป็น เป็นแฟชั่นหมวดนี้เปิดเมื่อไหร่ไม่เคยผิดหวังค่ะลูกค้าจ๋าเปิดเมื่อเปิด
ค่ะ เปิดเปิดค่ะ
เปิดเมื่อไหร่สวยเมื่อนั้นว่าจากสีฟ้าเป็นไซดอกเอ้า
น้ำ
ก็สวยแท้
พี่ได้ชุดไปทำงานแล้วน้ำอุ้ยสวยนะไปออกงานไปออกงานได้เลยนะคะ
เอาได้ อุ้ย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 นี่น่ารักจัง
ลูกค้าค่ะ ยี่สิบแปด บาทเท่านั้นสำหรับต้นทุนนะคะ ลูกค้าค่ะ คือแบบว่าสุดคุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอะลูกค้าจ๋าสวยเลยแนะนำค่ะใครชอบงานแฟชั่นนะคะลูกค้าจ๋าชอบงานผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้คือหลากหลายจริงๆอันนี้เป็นคล้ายๆกับผ้าถักนะคะลูกค้าจ๋าผ้าเลยนะผ้า อันนี้เป็น
ยูนิโคค่ะ
คล้ายๆกับเนื้อคาร์ดิแกนก็มา
เรื่องบงเรื่องแบรนด์เราไม่ได้ดูเลยเพราะว่าผ้า
เนื้อแบบนี้กำลังฮิตนะ
โอ้ยสวยค่ะ
กำลังฮิตเนาะแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะเป็นเหมือนแบบว่าผ้าผ้าเข้ารูปตามตัวเนาะ
ใส่ตามตัว ใช่ ค่ะหรือว่าจะเป็นแบบนี้ลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอะ
น้ำพี่เจออะไร
อะไรคะ
ยี่สิบแปดบาทพี่ได้รีวายค่ะน้ำค่ะ
ป๊า ดรีวายก็มา
รีวายค่ะลูกค้าค่ะรีวายอยู่ในนี้ยี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะให้ด่วนให้เร็วให้ไวเลยนะคะลูกค้าค่ะชอบกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะยี่สิบแปดบาท
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
อุ้ยอันนี้น่ารักอะเป็นเสื้อกล้ามแต่ว่ามีเก๋ๆตรงโบข้างหลังนะลูกค้าจ๋าปลายหอยเลยป๊า
อุ๊ย แต่ง
ดรีวายงานปักสวยมาก
ใช่ค่ะ
อุ้ยอันนี้
เป็นกระดุมมุกด้วยนะน้ำพี่ลืมบอก
อันนี้ผ้าลินินปะ
ไหนคะ
อันนี้เป็นผ้าลินินนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยมากเป็นเดรสนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเดรสนะคะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าลินินนะคะลูกค้าจ๋าสวยอะ
สวยเลย
สวยเลยลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
ใช่ เป็นสายดวงสายเดี่ยวแบบนี้ก็มีมา
อ่ะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ลูกค้าคร่าวๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยวที่เหลือลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสีสีเนี่ยสีสีลูกค้าจ๋าแบบอยากจะไปก็ยังงามอยู่นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยเลย
โอ้โหสวยมากเลยนะคะ
ลูกค้าจ๋าสวยเลย แนะนำเลยนะคะ
นี่ดอกเดซี่พี่
อ่ะสวยเลยนะคะประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าคร่าวๆนะคะ อ่ะสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นรวมผู้หญิงนะคะน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลค่ะราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะเป็นงาน Japan ล็อต อี ซี นะคะลูกค้าจ๋าราคา สามพันเจ็ ร้อยห้าสิบ บาทนะคะจำนวนตัวอยู่ที่ร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบตัวนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวมัน ยี่สิบแปด บาทนะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบักได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้นะคะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ